ชื่อมารวยครับ ผมชื่อมารวยครับ ผมชื่อมารวย เป็นพี่ชายมาลัย น้องสาวชื่อมาลีกับมาลัยครับ
โอ้ มามา มามา
อ่ะไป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 
รวยไปแล้วนี่ เปลี่ยนอะไรบ้าง
เธอยังไม่ได้ใส่นี่เลยอะแคปชั่นอะ แม่แม่
เป็นไง ดู
โอ้ดูสีดิ
ตัวนี้ดูท่าลูกสาวลูกสาวนั่งเป็นไง
โอ้
เรียบเรียบร้อยกุลสตรีไทย
อ๋อ มาลัยไงลูก สมชื่อ สมชื่อเลยครับ เรียงไปเอาเซตสีก่อน นั่นเสียงพี่ถังหรือเล่
เลข
สวัสดีค่ะ
กางเกงเอวยืดคอตตอน ป้ายโลมา
ระหว่างรอเพื่อนๆ
อืม ไม่ใช่
ระหว่างรอเพื่อนๆพี่เอาเอวยืดคอตตอนไปก่อนเลย เอาไปโปก่อนพี่ไป
เป็นแบบนี้เลย อืม มันเป็นแบบนี้เลย
ตัวอะไรอ่ะ น้องโป้เหรอ
เออ
ได้ตา มายังพี่พี่
เสร็จ
มาหรือยังเอ่ย ป้ายใหม่นะเนี่ย สองพันเก้าพอ สะอาดด้วยนะเนี่ยพี่ ช่วงนี้ขายอะไรไม่ได้เลยนอกจากราคาถูก เนาะเธอเนาะมาหรือยังพี่ อันนี้ป้ายใหม่นะ ป้ายใหม่ใครจะเอารีบเลยจ้า เอาไป สองพันเก้าร้อย นะ สี่สิบห้ากิโล สองพันเก้าร้อย รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมจ้า ป้ายน้องปลาโลมานะคะ ปลาโลมาสีเหลือง สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ ใครรับรีวิวเตรียมเลยนะ ใส่สร้อยเลย
อีกแล้วเปลี่ยนมาอีกแล้วนะฉันอีกแล้วเหรอ
ฉันเอาไว้ข้างหน้าเราไม่เซ็ตสีเซ็ตสีนี้ว่าสวยมากเลย
อืม
สวยมากเลยอ่ะโอ้โหดูสีสัน colorful ฉันตีอุ้ยเธอมีขาจำด้วยอ่ะ
บ้านเย็นเลยเจอจ้า
เออใส่แล้วขาวมาก
เจอจ้าฉันคือเจอจ้า
พี่สวยมาก
อืม
ไอ้หน้าสิงโตนี่เหมือนเคยเห็น ใหม่มากค่ะ ใหม่มาก อันนี้เอาไว้กับใครคะอันนี้ อันนี้ไว้ตัวแรกได้ป่ะเธอ อืมเพราะว่ามันเป็นขาจั๊มมีขาจั๊มกี่ตัว อันนี้ก็สวย เออ ออกสไตล์คล้ายป้ายแดงไม่อ่านพัดลมให้หน่อยโอ้ย จะไม่ออกเลย มาจ้ะ มาจ้ะคุณพี่ เปิดป้ายใหม่ให้พี่ๆถับขึ้นมาหน่อยค่ะนี่อันหนึ่งสองสามถ่ายเอฟเฟกต์เสียง ฟริงสีสวยมาก นี่ ขอบคุณป้ายใหม่ไฉไลมากแม่นะคะ
อืมอะไร
โอ้โห คุณพี่ ใครบอกเลยวันนี้ขอนำเสนอกางเกงเอวยืดคอตตอนป้ายโลมานะคะ ป้ายใหม่ไฉไลมากคุณพี่จ๋า นี่ โอ้โห สีชมพูบานเย็นคือสวยมาก แล้วเป็นคาโก้ค่ะ ผ้าใหม่เกรด A เลยคุณพี่ โอ้โห สีสัน colorful ก็มีสีคลุมโทนก็มีนะจ๊ะ ไซส์ดีด้วยกำลังขายนะคะ ไซส์น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด บวกลบ เพราะว่าเขาเป็นเอวยางยืดนะคะ เขาสามารถยืดปรับไซส์ได้คุณพี่ งานค่อนข้างสะอาดเลยค่ะ ดูสีอะคุณพี่ อย่าลืมเวลาเปิดกระสอบไปคัดแยกอีกทีนะ สีสัน colorful ก็ไว้กับสีสันนะคะ ส่วนสีคลุมโทนก็ไว้กับสีคลุมโทนนะคะ แค่จัดโปรให้ในราคา สองพันเก้าร้อย บาทพอคุณพี่ เอาไปต่อยอดต่อทุนทำกำไรกันอีกทีนะจ๊ะ อย่าลืมยกกระสอบเสร็จแนะนำให้เอาไปรีดนะคะคุณพี่ มันจะได้เห็นทรงที่ชัดเจน แล้วก็ทำให้พี่ๆปิดการขายได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ โอ้โห Dickies สวยๆเลยแม่ เนี่ยได้เป็นร้อยนะ งานสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ พี่จ๋าบางตัวมีเชือก มีเชือกนี่ยิ่งขายดี โอ้โห Dickies อีกแล้วครับ สองพันเก้าร้อย ใครรับพิมพ์รับรีวิวมาได้หนึ่งคนเท่านั้นนะคะ รีวิว ส่วนกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ ของเพิ่งลง โอ้โห สีมินิมอลคลุมโทนสวยมาก อื้อหือ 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 มีค่ะขาจำ ไม่ใช่ค่ะ มีขาจำด้วยคุณพี่สวยมาก แล้วเป็นเชือกเนี่ย ขาจำอีกแล้ว ใครเจอขาจำในกระสอบ เอาไปแยกทำกำไรกันอีกทีนะจ๊ะคุณพี่จ๋า อย่าลืมนะ เอาไปรีดนะคะ คุณพี่มันจะได้เห็นทรงเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานดิบนะคะ ที่ออกมาจากกระสอบเนี่ย คาโก้สวยๆเลยคุณพี่จ๋า บางตัวผู้ชายก็ใส่ได้นะ ใส่ได้ทุกวันนะคะ รวมวัยด้วย วัยรุ่นก็ได้ วัยผู้ใหญ่ วัยกลางคน วัยทำงานคือได้หมดนะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ คุณพี่จ๋าคุ้มมากๆนะคะ หนึ่งกระสอบได้ประมาณร้อยกว่าตัวเลยค่ะ นี่ อู้สีสวยอะ โอ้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  วันนี้ไม่ทักทาย ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยได้คิวเดียว พี่จ๋าดูสี สีสวยมาก อดเลยลูกรีวิว คุณพี่ เอากางเกงไปขายเร็วพี่ทัศนี พี่ทัศนีมาเอากางเกงไปขายเร็ว สวยมากอะ ขายคู่กันเนาะ ดูดิ สีคลุมโทน สีมินิมอล พวกเนี้ยมีในกระสอบรวมมาหมดเลยนะจ๊ะ บางตัวมีเชือกคือสวยมากคุณพี่จ๋า โอ้โห น้องรีวายค่ะน้อง น้องสวยค่ะพี่ มัวแต่แพ็คออเดอร์ลูกค้าอดเลย ขายดี
เอาสิเอาลูกใหม่สิ
พี่ทัศนีขายดี โอ้โห
พี่ทัศน์เอาลูกใหม่ไปเร็ว
น้องม้า ม้ามาเป็นกองทัพเลยอะ สวยมาก ให้ดูใกล้ๆ วันนี้สั่งป้ายแดงไปสองลูกแล้วนะ
เอาอีกเอาอีก
เอาอีก เดี๋ยวแป๊บนึง เอาแมสหน้าเรียวก่อน
พี่พันนี่เอาอีกเหรอ เหรอ อากางเกงเอวยืดนะคะ ลูกค้าใครจะรับมาเลย แต่รุ่นป้ายเนี้ยออกติดพวกแนวทรงไอ้นี่ด้วยนะ ทรงวัยรุ่นนะทรงคาโก้
เป่าข้าง
เออทรงมีกระเป๋าด้านข้างแล้วก็ออกเป็นมีติดขาจ้ำบ้างนะ
เออขาดจากผู้แทนนะ
อืม อืมนี่ไงแบรนด์นี้อะของพี่ชอรักกี้อ่ะ ใครจะเอามาเลยจ้ะ
ส่งทันใช่ไหมสองกระสอบป้ายแดงพี่โอนไปแล้ว
ทันส่งแล้ว
ทันจ้า ชอรักกี้สวยๆเลย อะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ส่งไปแล้วคุณพี่
พี่เขาใส่อะไรมาข้างในด้วยอ่ะ กระดาษอะไรก็ไม่รู้
สเกเชอร์
จดหมายรักเปล่า
ฮะ
จดหมายรักเปล่า
จดหมายรักเหรอ
สเกเชอร์โอ้ย
โอ้ย Skechers
ไม่ใช่กางเกง Skechers หนัง ไม่ใช่หรอ ม
พี่ทัศีนีเร็ว
มีลายด้วย
อ่ะเขาส่งมา
มีลายริ้วด้วยพี่ริ้วปะปลาย
ริ้ว หุยสวยอ่ะ เธอดูดิ
ริ้วริ้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สีเหลืองนวล
สวยเลย งานสวยงานสะอาดเลย
นี่สีเหลือง
โหเอาเบอร์ เอาเบอร์ป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เลยจ้ะ เนื้อคู่ไปไหนเนี่ย เนื้อคู่ สวยขนาดนี้
ไม่อย่าเพิ่ง สี นี่เป็น
เนื้อคู่ไปไหนเนื้อคู่ เขาแถวข้างหน้าก็ได้
ลายทาง
นี่
เออ ดูตรงกลาง
มาเร็วคุณพี่จ๋า ใครรองเกงเอวยืดคอตตอน ตัวนี้มีเชือกด้วยค่ะ แล้วป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะ โอ้โห ใส่ทำงานได้ ใส่อยู่บ้านได้ ใส่เที่ยวได้ น้องๆวัยรุ่นได้นะคะ วัยผู้ใหญ่ก็ได้นะคะพี่ เออ อย่าลืมยีไรด้วยนะ
มาเลยไหนๆบอกว่าสี
อันนี้ลินินปะวะ
ก็สีไปโชว์ ฉันจะชอบสีสีฟ้า สีชมพูคาโก้
อ๋อ ลินินเลยอน
สีม่วงเปลือกมังคุด
สวยเนาะ
อืม
เห็นแล้วหิวมังคุดปะล่ะ
มาจ้าหมูตุ๋นมาทางนี้จ้าหมูตุ๋น
อ๋อ หมูตุ๋น คู่แข่งกับหมูเด้ง ไซส์ยี่สิบหกก็มีนะ ไซส์ดีมากเลยอะ
ไม่ต้องจับ จับผ้าจ้าเร็วๆจ้าฝนมาจ้า
รวมเลยคุณพี่
สีดำก็มีนะจ๊ะ
สีดำมาขายง่ายนะเธอ ฉันบอกเลย ไซส์ยี่สิบหกก็มีนะ
สีโทนโทน
อืม อุ้ยชอลักกี้อีกแล้ว
ทำไมไม่เห็นตัวนี้
ติดชอลักกี้หลายตัวแล้วนะคุณพี่นะเนี่ย ชอลักกี้เนี่ย
ผ้าฝ้ายแน่เลยผ้าฝ้าย
นี่ลินิน อ๋อ ลินินคอตตอนไงเนี่ย รีดเท่านั้น คุณพี่ไปคัดเอานะ คัดได้สักร้อยตัวก็พอแล้วเนี่ยเนาะ
ตัวที่สอง
ได้สักร้อยตัว อุ้ยพี่ตัวละห้าสิบห้าพันบาทแล้ว แต่จริงๆมันขายได้เกินห้าสิบนะ บางตัวสวยๆ ขายได้หกสิบแปดสิบนะพี่นะ สวยๆ ขายหกสิบแปดสิบก่อนเลยนะคะ ตัวธรรมดาก็เหลือห้าสิบ ยืดขาว เก้าสิบ โล ไม่มีเลยคุณพี่ ใครขายแต่ สี่สิบห้า โลงาน ยู เอส นะคะ ขายแต่งาน ยู เอส จ้า สี่สิบห้า โลนะ ลายริ้วๆแบบเนี้ยสวยนะคุณพี่ ใส่แบบทำงานอะแฟชั่นทำงานได้เลยอะรีดนิดนึง รีดนิด อุ้ยชอลกี้อีกแล้ว ชอลกี้อีกแล้วค่ะ เฮ้ย หลายตัวแล้วนะเนี่ยเลยชอลกี้เนี่ย ไซส์เริ่ม ยี่สิบหกถึงสามสิบแปด สี่สิบ ได้เลย คือยกไปลูกเดียวคุ้มมากนะ ได้ทุกตัวเลยเนี่ย ดูดิ ยี่สิบหกถึงประมาณ สามสิบแปด บวกนะคะ ยี่สิบหกถึงสามสิบแปด บวก สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยคุณพี่ แต่มันคุ้มนะ ลูกหนึ่งคือได้ทุกไซส์เลยอะ แล้วบางตัวมันมีเชือก มันสามารถรูดเชือกปรับไซส์ได้นะคะ ใครรอรีวิวกางเกงจัดได้เลย ผ้าดีจังเลยเนี่ย โอ้ย ลีนินเลยอนเนี่ยตัวนี้ ลีนินเลยอนนะคะ นี่อย่างตัวนี้มีเชือกสวยนะพี่ยิ่งรีดยิ่งสวยนะ ชอบอะชอบเป็นผ้าอย่างเงี้ยพี่มันมันใส่สบายอะผ้าคอตตอนพวกเนี้ย ป้ายห้อยก็มีคุณพี่ไปคัดไปแยกนะยังไงก็กำไร ไปคัดไปแยกอีกที ตัวไหนสวยมากเราก็ขายแพงหน่อยตัวไหนสวยน้อยเราก็ขายลดหลั่นกันลงมานะ ไหม สีคลุมโทน สีมินิมอล หูป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ ป้ายห้อย สวยนี่ยังไม่ได้รีดนะยังสวยขนาดนี้เลย
หลายจุด
เนื้อคู่ไปไหนเนี่ย เนื้อคู่
อืม
เห็นอะไรนะไม่เห็นแค่นี้เอง
อืม ขาสั้นแอปเปิลฉันอะกี่วันแล้วอะลูกค้าเพิ่งจะแคปมาสั่งกันวันนี้เห็นปะ
โอ้โห
ที่ออก
เฮ้ย
มันเริ่มออกขาสั้นแอปเปิลกี่ลูก
และเหี่ยใจมากเลยรีวิวทุกวันนี้ โอ้ยชาลกี้อีกแล้ว ชาลกี้อีกแล้วจ้า พี่บางตัวมันออกทรงวัยรุ่นน่ะ เออ ทรงที่แบบวัยรุ่นมันชอบใส่กันนะนะ วัยกลางคนอย่างเราก็ใส่ได้
วัยรุ่นก็คือวัยที่เรานี่แหละวัยเรานี่แหละ
เราคือวัยรุ่นใช่ปะ
วัยรุ่น
ชอรักกี้อีกแล้วจ้า
วัยรุ่น
ของเราก็อาจจะแบบวัยรุ่นตอนปลายอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่
ไม่เราเนี่ยแหละเริ่มการเนี่ยเริ่มการเป็นวัยรุ่น
อ๋อ ของเรานี่เพิ่งเริ่มเหรอ
ใช่อันนี้คือการเริ่ม
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
อย่าไปพูดกับใครนะ
สามคนรวมกันถึงร้อยปียัง
เกิน
เกิน
อย่าไปบอกใครนะ
สามคนรวมกันนี่เกินร้อยปีแล้วนะเนี่ยพี่สามสาวเนี่ย
จะบอกว่าวัยรุ่น ยังจะกล้ามั่นอีกนะพี่ แหมเราก็
ป้ายห้อยค่ะ
ใจเราเป็นวัยรุ่นฉันบอก
เอวห้าสิบหรอพี่มันไม่มีถึงนะตัวนี้ รุ่นนี้ไม่ถึงห้าสิบนะ อยู่ประมาณสามแปดสี่สิบนะคะ
เยอะมากนะ
เยอะ เยอะเนาะเลยนะ แต่ส่วนใหญ่ standard เลยร้อยห้าสิบ แต่อันนี้มันมีไซส์แบบยี่สิบหกยี่สิบแปดด้วยไง ก็เลยได้เยอะ พี่ถัง สายหางจะหลุดแล้วมั้ง ส่งเสียงไม่ได้
ป้ายสก๊อตเสื้อล็อกอะ
อุ้ยป้ายห้อย
อืม ป้ายฝ้าย
ป้ายห้อยอยู่เลยจ้า
อืมพี่เพลง ผ้าฝ้ายผ้าคอตตอน
รอสรุปจำนวนกี่ตัวครับแป๊บหนึ่งคุณพี่นับอยู่นะจ๊ะ
อ่านับอยู่ นับอยู่คน
อ่า เดี๋ยวไปดู หันไปดูก่อน อ่าน้องมุก
กำลังนับพอดีเลยจ้า
อื้อหือดูดิ คัดหัวผ้าสวยๆขายนะพี่ กำไรเลยอะเนี่ย
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าตัวบวกลบนะจ๊ะ สี่สิบห้ากิโล ยกไปหนึ่งกระสอบได้ร้อยสี่สิบห้าตัวบวกลบ ไซส์จะเริ่มอยู่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบแปด สี่สิบ ได้เลยคุ้มมากค่ะ ยกไปลูกหนึ่งคือขายได้ทุกไซส์เลยนะพี่นะ ใครสนใจรีบสั่งเลย สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เป็นเกรด A นะ ผ้าสะอาดเลย